รีสอร์ทมหัศจรรย์100ห้อง กลางหุบเขาที่ถูกโอบด้วยทะเลหมอก มีถนนเส้นหนึ่งที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ และปลายทางของถนนเส้นนั้น คือรีสอร์ทไม้หลังใหญ่ ชื่อว่าเอลิเซียรีสอร์ทไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้เพียงว่าผู้ใดที่ได้มาพักที่นี่ ชีวิตจะเปลี่ยนไป บางคนพบรัก บางคนหายป่วย บางคนได้แรงบันดาลใจที่หายไปนาน เจ้าของรีสอร์ทคือหญิงสาวชื่อ ลินา เธอสวยสง่าในชุดผ้าฝ้ายสีขาว ผมยาวสลวยเหมือนละอองหมอกยามเช้า น้ำเสียงของเธอนุ่มนวล แต่แฝงอำนาจบางอย่างที่ทำให้ใครก็ตามรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้ฟัง ไม่มีใครรู้ว่าเธออายุเท่าไหร่ บางคนบอกว่าเคยเห็นเธอตั้งแต่ 20 ปีก่อน แต่รูปร่างหน้าตาก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย รีสอร์ทแห่งนี้มี 100 ห้องพัก แต่ละห้องมีพลังของมันเอง บางห้องช่วยเยียวยาหัวใจที่แตกสลาย บางห้องทำให้คนค้นพบสิ่งที่ตัวเองตามหามาทั้งชีวิต แต่ลินาไม่เคยบอกว่าห้องไหนทำอะไร เธอเพียงยิ้มและพูดประโยคเดิมเสมอ รีสอร์ทจะเลือกห้องให้คุณเองค่ะ ค่ำคืนนั้น ชายหนุ่มชื่อธันวาเดินทางมาถึงรีสอร์ทโดยบังเอิญ เขาเป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังหมดไฟในชีวิต ถูกคนรักทิ้ง งานที่ฝันไว้ไม่เป็นจริง และในวันที่คิดจะหนีไปให้ไกล เขากลับหลงทางมาถึงเอลิเซียรีสอร์ท ลินาต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มอบอุ่น คืนนี้คุณพักห้องหมายเลข 45 นะคะ เธอยื่นกุญแจทองเหลืองให้ รูปทรงของมันงดงามประหลาด มีสัญลักษณ์คล้ายดวงตาอยู่ตรงกลาง เมื่อธันวาเปิดประตูเข้าไป เขาพบห้องที่เรียบง่าย แต่มีแสงอุ่นราวพระอาทิตย์อัสดง ข้างเตียงมีโต๊ะไม้ตัวเล็กกับกระดาษเปล่ากองหนึ่งและปากกาด้ามเดียว เขาหลับไปทั้งอย่างนั้น แต่ในความฝัน เขาเห็นชายคนหนึ่งหน้าคล้ายเขา นั่งอยู่ในห้องเดียวกัน ชายคนนั้นกำลังเขียนจดหมายให้ตัวเองในอนาคต และพูดกับเขาว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางหรอก มันอยู่ตรงที่เรายังมีแรงก้าวต่อไปได้ต่างหากธันวาตื่นขึ้นกลางดึก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาหยิบปากกาขึ้น แล้วเริ่มเขียนสิ่งที่อยู่ในใจ ความกลัว ความหวัง ความฝันที่หล่นหายไป จนรุ่งเช้า เขาเขียนเสร็จ และรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก เขาเดินไปคืนกุญแจให้ลีนา เธอยิ้มและถามว่า คุณได้นอนหลับสบายไหมคะ เขาพยักหน้า สบายกว่าที่เคยครับ ขอบคุณที่ให้ผมพักในห้องนั้น ลีนามองเขาแววตาอ่อนโยน ไม่ใช่ฉันที่ให้คุณพัก ห้องนั้นต่างหากที่เลือกคุณ ธันวาขับรถกลับไปพร้อมหัวใจที่เบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขากลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขียนนิยายเรื่องแรกของตัวเอง เรื่องที่พูดถึงรีสอร์ท100ห้อง และหญิงสาวในชุดขาว หลายปีต่อมาเมื่อเขากลับไปที่เดิม ถนนเส้นนั้นหายไป เหลือเพียงทุ่งดอกไม้บานสะพรั่งกับเสียงลมกระซิบ แต่ธันวาได้ยินเสียงแผ่วเบาในใจ เสียงของลีนาที่พูดเหมือนในคืนแรกที่เขามาถึง ทุกคนมีห้องของตัวเองค่ะ ห้องที่จะทำให้หัวใจได้พัก และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บางสถานที่ไม่ได้มีไว้ให้เราพบเจอซ้ำ แต่มีไว้เพื่อให้เราจดจำว่า ครั้งหนึ่ง เราเคยมีความสุขจริงๆ จบค่ะ